การเมืองนะครับพวกนักการเมืองพวกรัฐมนตรีอะไรเงี้ยแล้วที่โกงอันดับต่ำลงมาเนี่ยต่อเขาเรียกอะไรอันดับไล่ๆกันมาเนี่ยคือวัดและมหาวิทยาลัยผมพูดเรื่องวัดมานานแล้วครับจนเนี่ยมาล่าสุดมาฝีแตกอะที่บอกว่าโอ้โฮสีกากอล์ฟสีกาเกิร์ฟเลยคือผมพูดจริงๆสีกากอล์ฟอะจะไม่ไปยุ่งกับพระเลยถ้าพระจน นี่สีกากอล์ฟก็ยุ่งกับพระเพราะว่าพระรวยแล้วพระก็ อย่างที่บอกนะครับ นะเอาเท่านี้ทีนี้ผมว่าจริงๆคือบางทีมันเลยทำให้เรา เรียกอะไรวะโอ๊ยจะหันไปพึ่งใครวะพึ่งการเมืองก็ไม่ได้พึ่งมหาลัยก็ห่วยแตกนะครับมหาลัยก็บางแห่งก็ผลิตปริญญาบัตร ขายกันจังเลยครับไม่ได้สนใจคุณภาพนะครับแล้วก็วัดเวิด ก็มีคนบอกอะมีคนบอกว่า โอ๊ยตอนนี้ไม่อยากตายเลยว่ะ ตายเสร็จแล้วลูกสงสารลูกหลานเพราะว่าค่าศาลา ค่า คือบางวัดเนี่ยนะ ผมมีประสบการณ์เองยังไม่เคยตายเลยนะ <chuckles> เป็นประสบการณ์คือกูไม่ได้ตายนะประสบการณ์คือแบบว่ามีญาติตายอะ เราก็บอกว่าไม่เอาอะไม่เอาไม่เอาของคือเวลามันจะต้องให้มีเขาเรียกอะไรนะ คือมีเวลาคนมางานเนี่ยอ๋อยกเว้นถ้าคุณไม่อยากจะเสียเงิน เบี้ยบ้ายรายทางแบบนี้นะครับคุณไปนู่นเลยครับไปเลือกวัดชลประทานครับวัดชลประทานห้ามเลี้ยงเด็ดขาด ห้ามเลี้ยง นะอย่างเก่งก็จะมีน้ำเย็นให้กินเท่านั้นคุณจะมาเลี้ยงอาหารเป็น สำรับกับข้าวอะไรเขาไม่ให้ทำครับคุณอาจจะมีอาหารกล่องเป็น snack สเนิกอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าได้แล้วกลับไปกินที่บ้านอย่ามานั่งกินในวัดไม่เอา เดี๋ยวผีลุกขึ้นมาขอกินด้วยมึงผีก็นอนอยู่ในโลงอยากกินด้วยนะมึงอะไรประมาณเนี้ยคือพระก็จะบอกว่าโยมได้แล้วโยมกลับบ้านไปฟังเทศน์ฟังธรรมเสร็จแล้วกลับไปแต่ที่บางวัดเนี่ยเขาจะต้องมีโรงครัว มีของว่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเขาก็จะบอกเลยว่า ถ้าใช้ศาลาเขาเนี่ยต้องใช้ของเขานะใช้แม่ครัวเขาอะไรประมาณเนี้ย เออแล้วขอโทษ เป็นเงิน เยอะเป็นเงินเยอะถามว่าไม่เลี้ยงได้ไหม จริงๆไม่เลี้ยงก็ได้มันอยู่ที่เจ้าภาพแต่เขาบอกว่าอ้าวแล้วไม่อายเหรอคนอื่นเข้ามาไม่มีอะไรให้เขากินบางทีเราก็เลยรู้สึกแบบกระดากอายก็เลยยอมเนี่ยคือแล้วค่าเผาค่าเผลอค่าสวดพระเพอะ อะคือมีหลักเกณฑ์เลยนะว่าต้องเท่าไรขั้นต่ำต้องไม่น้อยกว่า200บาทอะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง คือเพราะฉะนั้นตายทีหนึ่งเนี่ยแบบอื้อฮือไม่มีเงินเนี่ยแบบบางคนบอกยังไม่ตายด้วยวะหรือว่าไม่งั้นก็ เอาไปทำศพอนาถาอะไรประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรครับแค่จะบอกว่าบ้านเราทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันโกงๆกินๆกันไปหมดอะนะครับแล้วเราก็ปล่อยกันแบบนี้มาตั้งนานนะครับ เดี๋ยวนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ คนตายขายคนเป็นใช่ค่ะวัดชลประทาน ไม่ให้เลี้ยงอาหารถูกต้องครับ วัดชลประทาน
เลี้ยงพระเลี้ยงพระเลี้ยงพระ
ไม่
รอพอเลี้ยงพระ
อ๋อเลี้ยงพระอ๋อวัดชลประทานใช่ๆ ใช่ๆเขาไม่ให้คือไม่ให้จริงๆคือจะมานั่งกินอะไรเป็นล่ำเป็นสันไม่ได้ๆๆๆๆเพราะว่าผมอะ อย่างที่บอกอะ ก็จะมีคนรู้จักอะส่วนใหญ่แต่ทีนี้ปัญหาคือบางทีบ้านเราไกลไงอยากจะเอาศพสมมุติญาติพี่น้องเราตายอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเอาศพไปตั้งวัดชลประทานนะแต่มันไกล พอมันไกลมากๆเนี่ยเราก็เหนื่อยคำว่าเหนื่อยคือหมายว่าเจ้าภาพมันต้องวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม
ขอรอพอหลวงพ่อ
เออ อ๋อหลวงพ่ออ๋อหลวงพ่อนึกว่าเลี้ยงพระโอเคหลวงพ่อครับโอเค
อย่าย่อเลยครับย่อแล้วมันงง
เออหลวงพ่อ <laughs> 200ไม่มาสวดให้พระบอก นี่ผมจะเล่าให้ฟังดูคลิปวันนั้นหรือยังมีผมไม่เรียกพระนะผมว่าเป็นไอ้พวกไอ้โล้นห่มเหลืองอะโกนหัวที่บอกว่าเฮ้ยคนอื่นน่ะเขาถวายกันทีละเป็นหมื่นๆน่ะ เคยถวายทีละเป็นหมื่นๆหรือยังอะมีปัญญาหรือเปล่าเนี่ยมีไหม
อืม
ผมก็นึกในใจว่าตกลงนี่มึงเป็นพระหรือมึงมาข่มขู่กูวะตกลงมึงทุกวันนี้มึงไม่ต้องทำมาหากินมึงมีข้าวกินฟรีมีวัดนอนฟรีค่าน้ำค่าไฟมึงไม่เสียมึงจะมาข่มขู่กูอยู่ว่าเขาเสียงเขาทำบุญกันทีละหมื่นๆเนี่ยไปสวดที่ไหนไม่รู้อะโอ้เขาให้ที50,000ผมบอกนี่ตกลงมึงเป็นไรอะ <chuckles> เป็นดาราหรือเป็นไรเออหน้าก็ดูเหมือนแบบ สันอีโต้ไงไม่รู้นะแล้วมึงจะมาพูดงี้แล้วเป็นพระได้ไงวะ แล้วมันเป็นพระ
อืม
น้าคงเห็นคลิปนั้นนะผมก็ยังสงสัยว่าไอ้เนี่ยไอ้พวกที่ดูแลพวกพระสงฆ์พระเสริงเนี่ยทำไมไม่เรียกอีนี่ไปเบิร์ดกะโหลกวะ คือนี่มันเท่ากับเป็นการดูถูกคนเนี่ยนะดูถูกว่ามึงว่าให้เงินแบบถวายเงิน100-200กระจอก เขาให้กูตั้ง50,000ตกลงเวลามึงสวดมึงเป็นสวดภาษามคธหรือสวดภาษาอะไรวะหรือสวดภาษาเยอรมันอะไรของมึงงงคืออีพระพวกเนี้ยบางทีเห็นแล้วแบบบางคนบอกว่าบาปอย่าไปว่าพระเฮ้ยผมว่าไม่บาปหรอกถ้าไปเจอพระแบบนี้คุณก็ต้องฉะกับมันแหละ นะครับมันจะได้สำนึกว่าอย่ามาใช้วิธีแบบนี้กับชาวบ้าน ทีนี้อะกลับมาเรื่อง